โอ้โหมาอีกแล้วคูณ12นะรอบนี้ เฮ้ยทำไมมันแบบมาไวจัดคือมันมาถี่จัดขนาดนั้นอะ ดอกนี้คูณ6ไปเลยจ้า รางวัลซุปเปอร์259บาทนะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห
Lost in the sound, sound, into the light now. To the light, lost in the sound, sound, into.
สวัสดีค่ะ มาพบกับโนอาอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้โนอามาอยู่ในเกม Bikini Paradise นะ เป็นเกมจากค่าย PG นะจ๊ะ วันนี้พกเครดิตมาที่ 342 บาทนะ มาเร็วเคมเร็วก็เป็ดไปเลย 4 บาทจ้า พอแบบ ตามทุนนะ ดูไม่เวอร์วังอะไรขนาดนั้นลืมกดเทอร์โบนะ สวย สวยไหมวะ ดอกนี้ สวยจ้า ดอกนี้สีของจริง รางวัลเมกะ 153 บาท ตกคูณก็คือปัง โอ้โห อะไรเนี่ย รางวัลเมกะ 1,163 บาท เมื่อกี้ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือเปล่า ไม่รู้ แบบมัวแต่ตกใจ scatter เข้าอีก เขาแนะนำมาบอกว่า เกมไหนที่เรายังไม่เคยเล่นให้ไปลองเล่น ถ้าเกมแบบที่เราเล่นประจำมันไม่แตก โนอาก็เลยไล่มาลองเล่นเกมที่ยังไม่เคยเล่นดูนะสวย มีไม่มีตัวเชื่อม เข้าฟรี เสียเปล่าหรือเปล่า ดอกนี้สวย สวยจ้า ดอกนี้บวกไป 41 บาท แต่คูณเบาไปนิดนึงนะ ตอนแรกนึกว่าจะเต็มแผงนะ ดอกนี้ก็คูณ3โอ้โห ไม่เป็นไร เราเบ็ดแค่ 4 บาทนะ ยังไง โอ้โห รางวัลรวมค่อนข้างที่จะเบาเลยนะ คือเบามาก 59 บาทจ้ะแม่ แตกนอกคือดีกว่าหรือเปล่า โอ้โห ดอกนี้ สวย รางวัลก้อนโต 91 บาทจ้า โอ้โห มาอีกแล้วคูณ 12 นะ รอบนี้ เฮ้ย ทำไมมันแบบมาไวจัด คือมันมาถี่จัดขนาดนั้นน่ะ ดอกนี้คูณ 6 ไปเลยจ้า รางวัลซุปเปอร์ 259 บาทนะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห scatter เมื่อกี้ไม่เข้าเอ้ยเมื่อกี้เข้าแต่แบบจ่ายน้อยจัด มาดูกันว่ารอบนี้มันจะให้เราเท่าไหร่นะ อ่ะสวย10ได้อยู่คูณ8ดอกนี้12บาทโอ้โหตัวคูณอย่างเยอะแต่แบบ ดอกนี้ของจริงคูณ30จ้า ก็มาดี เลิศปะล่าบวกไป 1,200 บาทนะ มา โอ้โห ไกลไป ไกลไปนิดนึงนะ จะมาอีกหรือเปล่ามา ดอกนี้ 1,211 บาทนะ ไม่เป็นไรขยับเบ็ดกันต่อที่8บาทอะ สวย รางวัลก้อนโตเต็มแผงจ้าเอ้าดอกนี้เมกะนะ307บาท สวย32บาท มาอีกหรือเปล่า ยังไง ไม่มาโอ้โหสวย สวยรางวัลเมกะ336บาท วันนี้บ้านโนอาฝนตกนะ อาจจะได้ยินเสียงฝนตกนิดนึงนะจ๊ะ รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ 1,113 บาทดอกนี้เต็มแผงทำไม มันแตกดีขนาดนั้นน่ะ คือคลิกไม่กี่ทีก็แตกเลยเหรอหรือว่าเป็นเพราะว่าโนอาไม่ค่อยเล่นเกมนี้หรือเปล่าโอ้โห scatter เข้าสวย ถ้า scatter เข้ารอบนี้ แล้วยังไม่แจกอีกก็คือ เลิกนะ เราควรพอแค่นี้นะ โอ้โห คือเข้าฟรีนี่คือแบบเกลือจัดดูดิ ไม่มาเลยอะ ดอกนี้สวย มา คูณ8ไปจ้า ก็ยังน้อยอยู่ดี192บาทหมุนสุดท้าย โอ้โห คือแตกนอกดีแต่ข้างในคือไม่แตกเลยรางวัลรวม192บาทจ้า ยอดรวมของโนอาวันนี้อยู่ที่ 4,374 บาทนะ ใครอยากเล่นก็สามารถลองไปเล่นได้นะหรือว่าจะลองทำตามสูตรที่โนอาลองเล่น ก็ได้นะที่แบบยังไม่เคยเล่นเกมไหนก็ ไปลองเล่นก่อนอะไรประมาณนี้แบบถ้าเกมประจำไม่แตกนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โนอาหน่อยนะสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าจ้า
Lost in the sound, sound, Into the light now. To the light, lost and sound, sound. Into.